ไม่ต้องครับ
ตีหัวปูนเนี่ยแล้วงัด
อันนี้ต่างเลย ก้อนแช่ก่อน
เก็บไว้เดินเหยียบเดี๋ยวเหยียบกันเก็บตะปูดีๆตัวนี้ก่อน ถุงดำอ่ะถุงดำเราไม่ได้เอามาเอามา
ไม่ไม่น่า
ไม่มีเหรอไม่ได้นี่ก็ได้
ตะปูคาน
อ่ะ พับ
กล่องน้ำอยู่เลย
ขอทองติดติดผู้กองเชียร์หน่อยสิ
กล่องยังอยู่กล่องเดิน
พับก่อนพับ
เลย
พับเราพับเองเราพับเอง จะได้ไม่เสียหาย
วางวาง วางเลย
วาง พับในถุงนั้นอ่ะครับ
อ๋อมันมีร่องอยู่
มันมีร่องของมันอยู่
มันยังไม่แห้ง
อย่างนี้อะไรใช่ไหม
เหมือนเหมือน หนังงูเหลือมเลย
มีหนังงูเหลือมไหมคะ
หนังงูเหลือม
จะตรวจรายการแล้วนะ
ตอนนี้จุดจุดนี้ที่เราซื้อมา
จุดนี้เรียบร้อยแล้ว
หนังที่ยังไม่ยัง
ไม่มีครับมีแต่
ก็ เดี๋ยว mark mark เอาเป็นของกลางอันดับหนึ่งเลย
ห้าหรือหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้เขียนว่าห้าใช่ป่ะเพราะว่าไล่จากหน้าบ้านมา
รันรันใหม่
คือมาเนี่ยมันจะมีพวกของเศษขนอะไรเงี้ย
ระวังระวังนะครับ
เราทำความสะอาดเดี๋ยว
เอามาผึ่งอันนี้เลย หัวไม่หายหัว
ไม่มีครับเขาส่งมาเลยครับ
มันสองสอง
หัวสองชิ้นเหรอ
ค่ะ
สองตัวสองตัวสองตัว
ไอ้นั่นมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียว
เดี๋ยวมอง
ส่งมาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวขอขอผืนขอผืนนี้ค่ะ มองกล้องฝนค่ะ ขอผืนนู้นก่อนนะคะ มองกล้องฝนหนึ่งสองสาม ค่ะ เดี๋ยวผืนนี้ค่ะ
อ่านี่นี่ครับ สองผืนติด
หนึ่งเดี๋ยวมองมองกล้องฝนนะคะ พี่จับด้วย พี่ผู้หญิงจับด้วย หนึ่งสองสาม
อันนี้เหมือนเขาจะฟอกมาแล้ว
ค่ะ
มันจะคนละอย่าง
อันนี้ของเราเนี่ยมันมาอย่างนี้เลยเหรอ หรือหรือว่ายังยังไม่ทำอะไร
อันนี้ผมทำเสร็จแล้วคือผมทำความสะอาดให้เรียบร้อย
เตรียมแพ็คแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
กล่องนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่า
มา
เอาใส่กล่อง
ที่เดียวกับใส่กล่องเลย
ใส่กล่อง
ไอ้ขาว
กล่องนี้ใส่ถุง
คนไทยครับ
ว่า
แล้วเวลาค่าใช้จ่ายโอน บัญชีชื่อ
เอาทั้งกล่องเลยใส่หมายเลขหกไว้
ตรงครับ
ตรง
อ๋ออันนั้นไม่รู้ครับ
ที่หกที่หกสองหกทับหนึ่งหกทับสอง
มันมีกล่อง เอาไปด้วยเดี๋ยวเราอ่านเลยเออ
มีเจ็ด
แพ็คเกอร์แต่ขวดไม่เอาไปนะ
หมดหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าใช้ใช้ในการ
ครับครับ โอเคครับ
แล้วมันมันคืออย่างนี้มันมันไปทำยังไง
ไม่มัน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 ต้องตัดอย่างนี้พี่เพราะว่า
ไม่มีนะนะไม่มีนะ
หนังวัวครับหนังวัว
ข้างในเป็นหนังวัวข้างนอกเป็น
หนังเสือ
เสือ
ด้านข้างเป็นจระเข้ครับ
สมลายเสือเสือเสือกิน
และสายอ่ะ
เสือเข้วัวเสือกินไอ้เข้
สายจระเข้ครับ
อ๋อ
เสือกินไอ้เข้
นึกว่า
โอ้
เอาไว้เก็บ
ไว้ใส่ซับ
ก็ก็ก็ตามเลย
ไปเลยครับไปเลย
ตั้งแต่ใบเมื่อกี้
เนี่ยอาจจะซ่อนพี่ก็ได้นะ
มีก็เมียไม่อยู่
ใช่
ประกันตัวแต่ต้องเบื้องต้นต้องนำตัวไปเขาขอจำไปจากศาลอาญา
เร็วสิเขียนน่ะเขียนง่ายสุดแล้วเนี่ย
กำลังรอเลยครับผม
กำลังงง
เราเรา ซี ไอ บี สลับกันนิดเดียว
หมายจับนี่หมายจับ
คนเดียวครับ
ถูกใจถูกใจเชฟ แล้วไม่โค้งคืออะไรเสืออะไรอ่ะ
เสือเห่าไง
ก็บางทีก็เป็นเสือดาวไง leopard อะไรเงี้ย เสือลายเมฆ
เสือเจด
อันนี้เรารู้อยู่แล้วป่าว่าหนังหนังเสือแท้นี่ผิดรู้รู้อยู่แล้วไหม
เราไม่รู้นะฮะว่าผิดแบบ
ผู้ผู้อะไรอ่ะ
จะต้องมา
หางอะไรสกัง
หางอะไร
หางอะไรอ่าและคูณครับ
คูณกระเป๋าอะไรอ่ะ
ไอ้หนังอะไร
หนังตะกรวดครับ
ตะกรวด
ต้องดูใบญาติมาตั้งแต่โน่นเลยสมุทรปราการมันมาจากฟาร์มจระเข้ที่นู่นไหมต้องไล่ลากยาว
อันนี้หนังอะไรเสือเสือตัดมาจากตัวปะเนี่ยตัวเลยปะ
ไม่
เศษเหรอ
ไม่เสร็จครับ
ตัดยาว
คือเรามาตัดย่อยเหรอ
หางหรือว่าแค่หางอย่างเดียว
เอ่อตัดข้างๆตัว
โอ้ยังไงวิธีการ
ก็แช่ฟอร์มาลีนธรรมดา เพราะว่าของเขามามันทางฝั่งนู้นมันจะ
ฝั่งนู้นฝั่งไหน
เขมรน่าจะเป็นต้นทาง
คิดว่ามาจากป่า
แนวรถมาเทียบอะ
เฮ้ยกางเกงแดงเข้ากล้องนะ กางเกงแดงไม่เข้ากล้อง